นี่ก็มาใส่เบ็ดนะครับผม ธรรมชาติครับผม ตามทุ่งนา ฝนก็จะตกครับผมเดี๋ยวรีบใส่ก่อนต้องรีบใส่ก่อนครับพานศักดิ์ครับผม นี่
วิธีใส่
หลังแรกครับ
โอ้สูงเกิน
วันนี้ได้คลิปเมื่อคืนไม่ได้ครับผม ฝนตกหนัก
ไป
นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศครับผม นี่หลังที่สองครับมองไหนมันก็มีเบิดละแม่นบ่ล่ะอืมหาอยู่หากินครับบ้านนอกเขาเขาก็สวยก็ผมก็จะย่างอ้อมกันมาพุดพุ่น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 มาพี่ปั๊บกลับนี่ก็รอชมตอนใส่แล้วเด้อครับผม ตามทุ่งนาตามทุ่งนาก่อนจะไปดูเบ็ดก็หาเหยื่อเขียดก่อนครับผมบ่ค่อยมีครับมันแค่ฝนตกใหม่ๆเนาะมันก็แทะพูดนึงไปพุ่นหาซอยกัน ผมใส่เหยื่อเดือดมันบ่ค่อยอันนี้มันหมดเร็วจากเหยื่อเขียดมันค่อยบ่คือคือครับผม เดี๋ยวรอชมไปตอนไปดูเบ็ดเลยเด้อครับผมตอนนี้ก็เวลาสามทุ่มเนาะยามรอบเดียวครับผมเลยมากันอันนี้เวลานี่เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมก็มาหอดหมองเบ็ดแล้วเนาะครับผม
ไปเบ็ด
โอ้ยหลังนี้คือหลากไปครับผมเป็นตากล้องครับอันนี้ก็พานพานสักพานบีมครับมากัน
โอ้ร้อนร้อนร้อนเพื่อนนี่ร้อนว่า
ร้อนบ่
ลากเขาป้าบ่
ลากเขาป้าไปเลยโอ้ย
เนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ย
นี่แหละครับหาอยู่หากินแนวนี้แหละครับ
ใส่เงี้ยเขียดบ่
เนาะ
เอาเนื้อเนื้อใส่เดือนนะมันค่อยอันนี้ใส่เนื้อนะครับเดี๋ยวรอรุ่นไปน้ำกันนะครับตรงไหนมันจะคลิปมันจะยาวครับตรงไหนที่ว่าเจอช็อตเด็ดเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งด้วยครับไปครับผมดูไปเรื่อยๆครับอามันเออแบบนี้ยังนิ่งว่าเขาจับใส่มือจับมัน
โอ้มันคือตีเหงื่อมันสีปะ
ลากเขาปลาบ่บ่บ่อีกำปูดอกปลาตี
เออ
อ่ะเนี่ยเนี่ยเดือนสลับกันไปเรื่อยๆ
เหยื่อเดือนเหยื่อเขียดเอียงก็จัดไปครับเขียดจับได้ประมาณแปดเก้าตัวครับผมเอามาใส่เหยื่อใส่เดือนนี้ครับผม
เขียดบ่
ไส้เดือนน้อยเหยื่อก็หายากครับผม ยังน้ำหนาพานก่อนผมตากล้อง
ว่าเจอแต่กลางวันแล้ว
โอ้ ผมว่าน้ำมันลดครับผม เหยื่อลอย
เหงื่อร้อยเลย
เออน้ำลด
เออน้ำรถ
เอาลงไปต่ำๆเด้อบัดนี้
มีฟังนี่ไอ้ที่มาใส่ฟังไหนวะ
น้ำลด
เออ
หนีเหยื่อครับผม
ฤดูกาล
อืมอืมผมยินเสียงครับผมทั้งหนาน่าจะมีอาการครับ ผมยินจำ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  เดี๋ยวรอไปรุ่นน้ำกันครับผม ครับน้ำมันลดเหยื่อมันลอยครับเลยบ่อันนี้ครับผม
มามามายัง
ลงต่ำกว่าเก่า
ซอยบ่เออเบิดบ่
อืมเหยื่อหมด ไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้าก็ครับ ครับที่ผมบอกว่ามีอาการครับผม
เรียบร้อยแล้วบ่พี่
เรียบร้อยครับผม
เอาเอาเอาสวิงสวิงสวิง
เอาเอามา มาเอาก่อน เดี๋ยวรอรอชมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถือครับถือถือ
นี
อ่า
ใส่เงื่อนี่ก่อน
่
โอ้บักไงเลย
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเราค่อยว่าอันนี้สวิงใส่พยายามใส่สวิง
บักไงเลย มันทันที
เดี๋ยวมันพันค่อยๆเฮ็ด
หากินแบบบ้านๆครับก็พอได้รุ่นได้อยากได้กินกันไปแล้วครับผม บ่ได้มากก็ได้หน่อยคำว่าหากิน
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ระวังมันปึ๊ดนะ
ใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆ
สอดไอ้สอดมันก่อนใจเย็น
ตอนนี้พี่ตอนนี้ อุ้ยอุ้ย
เบิ่งสวิงดี
มันทัน
ๆฟังไว้ว่าใส่ว่าจ้า ฟังไอ้ฟังใครใส่
นั่นน่ะชมโอ้พานพานศักดิ์ครับแต้มแรกพานศักดิ์ครับ
<laughs> แต้มแรกครับ
หมานนะครับผม
เออมาแล้ว มาดึงเบรกขึ้นดึงดึงดึงเบรกขึ้นมาครับ
โตๆครับพี่น้องครับ
ยังทันอ่ะ
เออเนี่ยดึงขึ้นมาเนี่ย
มา
นี่
เออ
หมานหมานหมาน
โชว์โชว์ยกโชว์หน่อยสวิงต้อมต้อม
เดี๋ยวยกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกปลาโชว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับปลาก่อน
โอ้เหลืองอ๋อยเลย หมดหมดหมดกลับตี
ยังไงครับ
โอ้โหสวยงามครับผมพี่น้องครับ
เออเออหมดหมดไอไอเอาออกจากตัวหมดตุ๊
เตรียมแรกครับผม รอชมตอนต่อไปนะครับผมสีครับผม
ไปไหนไปไหน
กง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 
มันโกงมันโกง
เดี๋ยวว่า
ค่อยๆค่อยๆ
บอครับ
โอ้หลุด เอามาซาเกินไป เอาจนขั้นโกงเลยครับผม
มา
โอ้
ลังนี้ดิ
เหลืออยู่
มีเหงือบ่ กับพ่ออันนี้อยู่ โอ้ยอย่าชมไปแล้วว่าแต่ได้รุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
ฟังนี่ไฟใช่นี่
ฟังไอ้ฟังฟังขวา
ฟังนี่ของ
มีอาการครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอเบิ่งอันนี้ก่อนอันนี้ปลาหมอก็นอนเฝ้า เออขยับลงมาช่วงน่ะ น้ำแห้งครับพี่น้อง <laughs> อเจาะคือมือคืนอีกแล้ว
เรียบร้อย มึงดูไปมึงดู
เดี๋ยวไปพร้อมกันดิ
ฟัง หัวจิตหัวใจ
ไปรุ่นน้ำกันนะครับพี่น้อง มา
เดี๋ยว
เมื่อเลย
มีแต่คนอยากรุดน้ำครับตอนนี้ ถ้าเกิดโดนของพันศักดิ์อีกพันเสียมยังบ่ได้ทำงานเลยครับ บ่ของพันศักดิ์กับพันแซมเด้อ อันนี้ฝั่งนี้ของพันศักดิ์ฝั่งนี้ของพันแซม เบ็ดอยู่ใส่วะ มันไกลปานนี้บ่ พันแซมหาเบ็ดยังบ่เจอคันมันหน่อยโพด
หน่อยหน่อย
ของพันแซมหรือเปล่าวะ
เอา
ฟังได้
นี่ฟังนี่ขั้นโกงอยู่นี่
โอ้โหกัดโกงครับผม
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
พันศักดิ์แต้มสองครับผม
มาหรือเปล่าครับ
มาดิ
ดินแรงเติบนะเมื่อกี้นี่ค่อยๆนะ
มันไม่มีครับพี่
โอ้โหแสดงว่าดินเมื่อกี้หลุด
เกาะครับ
ไป
ข้างหน้าหรือเปล่า
ไม่เป็นไร ปานแซมครับผมปานแซม
เหรอ เอาไหม
เอาถือหน่อยครับ
เบาๆนะ
ครับผม
อย่าทำให้กอข้าวเขาชำรุด
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหปานแซมครับกับปานเสือน
ใจเย็นๆ
อุ้ย
กับพันศักดิ์ครับผม
ปลาโอ้ปลาดุกครับปลาดุกครับปลาดุกครับ
เดี๋ยวมาใส่
เบาๆค่อยๆค่อยๆ
ปลาดุกครับปลา มาครับมาแล้ว
สิ่งนี้จากกลัวมากครับผม ตัวมันรุดเลย
มาแล้วครับ เอาละครับมาแล้ว
เอาตอนเด้อ
สอนครับสอน
จังหวะนี้มันครับ
เดี๋ยวหวานนี้ก่อยาก
บิ๊กบิ๊กครับบิ๊ก
อย่าเพิ่งครับพี่
ใจเย็นๆตัวข้าวเขา
พอข้าวเขา
เอาได้ได้มันหักเลยแต่พออยู่ว่าแต่เนี้ยเมาเมา
ครับผม
หลัง
อุ้ย
ครับผม
โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
อุ้ย
ดูใกล้ๆเบาๆใจเย็นๆ
ครับพี่ อันนี้แล้วพี่ปั๊บ
ผ่านแซมครับ
แต่เข้าเลย
อย่าเพิ่งพี่มันหลุด มาแล้วมาแล้ว อ่ะ
ครับ เอาหางเอาหางมันเข้าก่อนน่ะ
มัน มันตื่นพี่
ใจเย็น
รูดเลย
ดูขึ้นเลยเนาะ
เออเอาเออแล้วตักเออเออเออ
เออเอานั้นตรงไว้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละ
นั่นแหละ
ถูกต้องแล้ว
มาแล้วขึ้นมาแล้ว
นั่นแหละมันเข้าแล้วนะ
มาแล้วจ้า
นั่นแหละ
แต้มที่สอง
โอ้โห
แต้มสองครับแต้มสอง
big size อีกแล้วครับ
นี่ครับผมยกโชว์
บิ๊กบิ๊กเลย
พี่พี่มันเกาะ
โชว์เอฟ ซี
เอ๊ะ มันเกาะพี่มันเกาะแต่
ไปหาอยู่หากิน ปลาดุกเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ของมันเกาะ นี่ครับ เอฟ ซี ครับ เมืองครับ
มันแห้งโพดพี่น้องเอ้ย
นี่ตรงตรงนี้ตรงเมื่อไอ้นี่นี่เมื่อตรงนี้มันมันคลอง ก็ดีตรงนี้มันโคกมันน้ำเออมันเหมือนบก
เอามือนี้แล้วเอา เหมือนใส่กบเลยพี่น้องเอ้ยน้ำแห้งเบิ่งผู้คน
ฝนบ่ตกมันแห้งแล้ง
เอาปล่อยน้ำออกจากหน้าครับ เบิ่งน้ำแห้ง
มันใส่ปูวะ
เป้าหมายไม่ต้อง
ใส่กินนี้ได้แต่ก็ ถึงว่า
แต่ฝั่งนี้พ่อมีน้ำครับผม
หน่อย
โอ้แสดงว่าปลาตีตีดีเติบอยู่พี่น้องเอ้ยลากเขาป่าเขาดง หรืออีกระปูลากนี่แหละ หัวมันคือมืดมืดบ่ได้เปิดแฟลช
นะ ดูดิ
นี่ใส่ตัวนี้ลอกท่าน
อันนี้ให้ปลาสัตว์เขา ผมอยู่ใส่นี่
ไปไปเลย
หามีอาการครับผมเดี๋ยวลอกไปพร้อมกัน พอได้รุ่นน้ำกัน
ก่อนได้ไหมท่าน
มาครับพี่น้องหูยินเสียงทั้งหนาครับ
บิดไซบิดไซ
ไปชมน้ำกันเลยครับ
หลังนี้หลังไหนดูดิ หลังนี้เหรอ
น่า น่าจะเป็นข้างหน้า
น่าจะเป็นข้างหน้า หลังไหน หลังนี้น้ำแห้งไปดูข้างหน้าเลย
เอาเอาเนื้อไว้ดิ
เดี๋ยวครับมาใส่รอเลย
ให้พันสัก ใส่
เดี๋ยวผมจะไปป้อนเออไปตักปลา
โอ้โหนวลงามเลยครับพี่น้องครับ
โอ้ยโอ้ย
หลังนี้ครับ
โอ้ยออกออกออกพี่ออก
ดุกอีกแล้วครับผม
นี่อู้ปลาดุกอีกรอบไอ้ดุกไอ้ดุก
ดุกอีกแล้วครับผม ใจเย็น
ครับผม
ขอย่าดึงรถ เออ
ปั๊บเรียบร้อยหมานหมานพี่น้องครับ
นั่นแหละสวยงามครับพี่น้อง เอาให้ พี่น้องเราดูดิ
มันเกาะอีกแล้วพี่
ให้พี่น้องเขาเบิ่งผ้าว่าวไทยตกเล่าไปน้ำเลยบัดนี้
ดูครับแต้มที่สามครับ
เออสวยงามครับผม เดี๋ยวรอพันศักดิ์ก่อนครับพันศักดิ์เขา เปลี่ยนเหยื่ออยู่ แบบนี้นะเนาะพี่น้องคงยินเสียงควักๆเข้าก็ค่อยท้ายเนาะเพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไป วันเป็นจังซี่น้ำแห้งหมดเลยบัดนี้ ใส่เบ็ด ผมเก็บไปเสริมหม่องคลองน้ำไหลอยู่ทั้งปุ่นดีกว่า ใส่ไปกับบ่อันนี้ครับผมเบิ่งพุ่นนะ น้ำมันแห้งเนาะ อย่ามาได้เครื่องทางแล้วพี่น้อง เสียความรู้สึกกับน้ำมันลดครับผม ก็บ่เป็นหยังเนาะข้างหน้าเข้าไป หมายใดเดี๋ยวเฮาค่อยเบิ่งกันชมไปเรื่อยครับมันห้า เพิ่นให้อีกครับผม เห็นบ่น้ำมันลดตอนที่ผมมาใส่มัน หลาย เนี่ยน้ำมันตื้น เอเล่ครับ เดินมาตั้งไกลครับผม
อะไรแน่ๆ
เอาจ้ะ
น้ำมันแห้ง
ก็เลยถือถือ
ปลาอะไรเอ่ย
ไม่น่าอันนี้
ปรากฏว่า ปรากฏว่า
ส่วนมากโดนโดนปลาไหลบ่ค่อยจะอยู่นะครับผม
ปรากฏว่ามันแห้ว เนี่ยเหรอ
ใกล้จะหมดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> นี่ก็เบ็ดมันอันนี้
หนังหนังหนัง
มันอันนี้หมานบ่
จ้า เออทั้งหนาพุ่นละ เดี๋ยวปูปูอยู่
นี่พี่เราไปถึงบ้าน
ได้ว่าอันหูยินเรียกว่าหูยินเสียงดังปุ๊บ่
อืม ไปข้างหน้าเลย
ไปจ้า
ไปเลยไปเลย
พันศักว่าดินทั้งหนาวครับ
ข้างหน้าข้างหน้า เดินเลยไปข้างหน้าเดินเลย ไป
ไปกันไป
ไปเร็วคุณ รออะไร
ใกล้ใกล้หมดแล้วพี่น้องเอ้ยเสียงน้ำมาอยู่ฝั่งทั้งๆนี่บัดนี้
โอ้ตีเด็ดกุ้งขึ้นฟ้าเลย
ตีเบ็ดบ่
เออ คนกินหัวใจ ใครเขาเคย
<laughs> ตามรับเอ่อตามหลังสุดท้ายครับพี่น้องเอ้ย ขึ้นนี่ ขึ้นนี่จะหมานโอ้หมานครับพี่น้องครับ
เฮ้ยมัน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 
นี่สามหลังสุดท้ายครับผม
เอาถือด้วยจ้ะ เนี่ยครับปลาดุกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สอนมันมา
ชมเลยครับผม
สอนมันมา
ผลงาน
เออเออ อยู่เฉยดิหนู
สอนยัง
สอนนะพี่
โอเค โอ้โหรุ่นเดียวกันเลยครับ รุ่นเดียวกันพี่น้องเอ้ย ว่าแต่จะเหี่ยวแล้ว อ่ะเพิ่งกันยังหายอยู่
ยังหมานอยู่ยังหมานอยู่
น้ำมันแห้งเนาะทั้งๆผลครับผม
ไป ไปขึ้น
ทั้งทึงอันนี้ทั้งล่าง
รู้อยู่ป่ะ
คือครับพี่
ปลาดุกมันมัน
อ่า
มันหมานมือนี่
ใส่สวยๆครับ
เอ๊ะคือคือคือ
คือว่า ตัดไปจ้างอย่างเงี้ยมันตก
ใส่เงางามครับผม รุ่นกำลังสวย อืม อืม ดีกินบุลึกครับผมปลาดุก
ไปเงี้ยไปที่นี่
โอ้โหสวยงามครับ
สวยงามสวยงาม
ลงกระชังแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะหลุด สงสัยรุ่นสุดหลังสุดท้ายครับแม่นบ่ พี่น้องเบิ่งน้ำกันเด้อ ปลาเข็งครับผมปลาหมอ
หมานปะ
มันปลาหมอ
เอามาเหรอ
ปลาหมอหมอ เหลืออีกหลังหนึ่งพี่น้องมาหอดรถจุดหมายละ หมดครับผม ไอ้แล้วเนาะมืออื่นก็รอรุ่นน้ำกันครับพรุ่งนี้ครับผม นี่ก็มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องเดี๋ยวปิดคลิปให้เบิ่งนะครับ เบิ่งผลงานเมื่อกี้ที่ไปดูมา
เท่เบิ่งครับหมอ
อืมนี่ครับ
เออ
โอ้ใหญ่กับทั้ง นี่ โอ้โหสวยงามครับผม นี่เต้ดุกเลยครับ
ปลาดุกล้วนๆปลาหมอ
กับขิง ใส่สวยๆครับผม พอได้อยู่ได้กินกันใจเลยครับ อันนี้ก็เศร้าเนาะครับผมบรรยากาศยามเช้าครับ พานสักครับเมื่อคืนโอ้หน้ามันจะไง เปิดได้แต้มก้อนหมู ผมชนะครับหมู่หมู่ว่านผมสาม สามแต้มมั้ง รอเบิ่งเช้านี้ครับผม
แค่ วาง
ผมอยู่คู่กัน ว่าถือหรือเปล่า โอ้ หลังแหลกครับผม นกกระห้องครับ บรรยากาศยามเช้าครับผม ทุ่งนา ถึงบ่
มากกว่า
รุ่นครับรุ่นแง่ครับผมยามเช้า
โอ้ย ปลาไหลครับ
โอ้โหโดนครับปลาไหลครับผม นี่พานสักครับ
ปลาไหลปลาไหล
ตัวกำลังสวยเลยครับ
ของแท้ครับ นี่ครับ
เอียนเอียนครับบางหมองเขาเอื้นเอียนนั่น โอ้โห แหกปลาไหลก็ หลังแรกก็แหกมาเลยครับผม เอาหลังนี่คือเป๊ะๆครับ
ได้แค่ปีแหละครับ
<laughs> นี่แค่ปี
ไปออกไปบนบนล้อกันเลย เลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมด
ลอยฝ่า หน้ามันลดอีหลีครับหน่วงเอ้ยเสียดายเลย หมู่บ้านผมก็ไปใส่อยู่กลางบ้านน้ำก็ลด กำลังนี่เฮ้ยเป็ดขาด
อยู่ว่า
โอ้โห
บ่ขาดบ่ขาด
แสดงว่าปลาไหลเยอะเจิบเออเยอะเติบครับ
ของแท้ครับพี่น้อง
เรียบร้อย
เอาอีกแล้วครับ
นี่ครับ โอ้โห นึกว่าจะจะบ่อยู่ครับผม รุ่นครับตัวนี้ไงบ่ โอ้โห
อุ้ย
ปลาดุกหรือเอียง
ยังไม่รู้ครับ
เราลุ่นเลยครับพี่น้องเอ้ย ยังเกียบ ขากล่องผมสั่นก็อย่าว่ากันนะครับมัน ตามที่ผมลงไปนะครับ ลึกครับว่าต้องใจเย็นเพราะสันมันรุดครับผม
เดี๋ยว อะไรอ่ะ
รอลุ้นน้ำกันครับพี่น้องเอ้ย บอกว่าคลิปไรเขาก็เลยว่าเว่ามากขี่โม่อีกแหละ เออโตแล้วพี่น้องเอ้ย รุ่นนี้ใหญ่เลย โอ้โตสองครับพี่น้องเอ้ยโอ้ดะ
ตัวใหญ่เตี๋ยวครับ
โอ้ปัดสักครับ
พันสองจัดให้ครับ
ดึงหน้าเลยครับผมดึงหน้าเลย
คือเตี๋ยวครับแต้มนี่
ขนาดเข้ามายังบ่ไกลเลยครับผม
เป็นโล่หมดแล้วครับบ่ขาดครับ
แค่นี้ เบ็ดผมนี่ผลิตนี่มันหมานแล้ว
เบื้องในกล่องขึ้นไปจีตัวหน่อยนะครับถ้าของแท้เนี่ยเป็นโล่
ยังไงเลย ครับ เอาให้
แล้วเขียนร้อยฟ้าครับพี่น้อง
<laughs> พันซักให้ ผมเป็นตากล้องอย่างเดียวครับผมมือใหม่ก็ต้องธรรมดาเด้อครับ
น้ำแห้งครับ เขียนร้อยฟ้า
หมู่บ้านนี่น้ำเต็มหมองนี้เลยพี่น้องเอ้ย ไอ้ยังเหลือบ่เครื่องไหนแข้ง ตากล้องออกนาแล้ว พดเก็บก็เก็บไป
ยังกว่าๆวะเพื่อน
ก็กอได้วะ
มียากแล้วเนี่ย
ยังมีอยู่วะ
มีดิ
ไปเบิ่งที่ล่ะ โอ้เอากินน้ำแห้ง บอกแล้วว่าเอาลงต่ำๆไว้
เฮ้ยอย่าไปพูดนะครับ
บอกว่าอย่างนั้นมัน
ครับพี่น้อง
เบิ่งเด้อผมใส่เบ็ด หมู่บ้านน้ำเต็มเลยครับ
อู้หนังของคนหลายอ่ะ
เรียบร้อยครับผมหลังนี้ครับ
เอาไหมครับ
เอาเลย
ทางสาวจัดเลย
หลังนี้ล่ะ
หลังนี้อยู่ขึ้นทั้งโคกคนนี้ครับ
นี่ พอเจาะ
ถึกว่า
อยู่
ถึกว่าใจเย็นหรือคอยลงไปบ้างที่หรือ
ที่เล็กไม่สำคัญขอให้เป็นได้เป็นตัวให้ เอฟ ซี เขาชมบรรยากาศพื้นบ้านครับผม
ปลาข้อหน่อยครับ
น้อยก็ สำคัญ
ในตัวปลาครับ
นี่ครับ
โอ้
ปล่อยท่านครับ
ปล่อยอะไรครับ
สงสัยอีปูล่ำเอาละครับเอ้ย เดี๋ยวรอเจอมองเงิน เป็นโตเวิร์นอันนี้นะครับผมเพราะว่าอัน น้ำมันแห้งมันอันนี้เลย หมู่ผมใส่เบ็ดจังสิ เบิ่งรถผมรีวิวฮอดปลาเขาให้พร้อม เออป่าทางไหนนี่ขึ้นมาครับปวดอะป่าบ่อนอยู่ในป่าบ่นะครับ โอ้ผมยังเสียดายผิดพลาดสองเทื่อแล้วนี่ ตัวนี้ก็ถือปลาหมอครับผม หลังนี่จะเบิ่งขนาดน้ำอ้อเจาะได้เนี่ยพี่น้องเอ้ย อีกำปูลำครับ ฟังนี่พอมีน้ำอยู่ เอาเลยปลาหมอ
ครับครับ นี่คือเป็นจังซี่แหละครับ
ที่ปูยองมันครับ
อีกระปูไปเมื่อกี้นี่ ตากล้องก็เดินตามหลังแล้วครับผม นั่นน้ำมันแห้งน่าเสียดายตรงนี้แหละ บ่ทันโอ้ยเจ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย เจ้าเพิ่นว่าปลาหลอกปลาไหลเฮาได้รุ่นน้ำมันแห้ง ถือว่าเฮาเมื่อนี้ก็ ยังบ่หมดครับปุ่น อ้อมไปฮอดพูน หารถ เบิ่งน้ำ ตอนผมมาใส่พี่น้ำซ้ำรองเท้าบูท ไม่ได้โม้ แล้วครับผม น้ำมันแห้ง โอ้เบิ่งพี่น้องหมู่ผมใส่กันได้จังใดเจ้าเบิ่งเด้อ นะ บ่ใส่เอาหนูก็บ่ใส่ก็เอาอิหยังละเบ็ดเบิ่งพุ่น
โอ้ถึงปลาไหลครับ
นั่นโดนปลาไหลบ่
ปลาไหลหน่อยครับ
น้อยบ่น้อยก็ถือว่าเป็นปลาคือกันล่ะครับ อื้อผมว่าปลาไหลมาอยู่เสียพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ น้ำเอาเจาะเอาแจะ
นี่ครับปลาไหล
โอ้ยบ่น้อยดอกครับผม อิ่มเลยล่ะนี่ บวกกะปิโอ้นั่นเข้าไป
เนี่ยตัวต้องมีละ
อืม มันคืนพันหน่อยก็มา เพิ่นว่าหมานบ่หมานเพิ่นก็อันนี้เพราะเพิ่นหมานเพิ่น บ่เว้าเลยเลย นี่นะครับ ใกล้หมดแล้วล่ะ ลวดถึงงัวเขาก็อันนี้งวดหลังเขาก็อย่าด่าเบียน้ำปนล่ะครับ ตอนเจ้าคิดเบิ่งพี่น้องเอ้ยเหงื่อก็ยังเหลือเต็มอยู่ ใส่เอาดาววะหมู่ผมนี่ เห็นน้ำมันขึ้นมาหอดนี่พี่น้องเอ้ย ผมก็เบิดคำจะว่า
ไอ้ เรียบร้อยผมไม่เสียเลยอ่ะ
บ่ได้บ่ได้น้อยมันนั่น แต่ขอบ่ดีโอ้หมวบอีกแล้วครับหลังนี้ครับผม ต้องให้พานซักมาอันนี้แล้วครับผมเป็นตากล้อง
เดี๋ยวลูกพี่อันหลังนี่หมูจุคูเลย
มาหลังนี้ก่อนมาหลังนี่ใช่เอา
อ่าให้พานซักถนัดครับเรื่องนี้ เบิ่งแรงผม อยากมาออกกล้องน้ำบ่ท่านก็เลยจัดมาพัน
ได้ครับ
แตนตอด
นี่
เดี๋ยวเป็นหน้าครับหลัง
บ่ออกเลย
เอานี่ก็ รุนเลยครับหลังนี่
ดึงวะ
หืมขาดนั่นเอามือ
ขาดซ้ำ เอาแม่เอาแม่
มันถือมันถือมันถือ
ขาดแล้ว
โอ้ยมัดก็ได้
เศร้าเศร้าเสือกนะ
เดี๋ยวก็เห็นจวนเผือกพวก นี่หน่อยนึงนะ
มันต้องพันกับก่อหญ้าอยู่นะ มันหมุน
เผือกมันหน่อยพอ
ยิ้มลงอันนี้ดิ พันมินผดคือวานอ่ะ
อืม เห็นแล้วเห็นแล้วไป
เห็นบ่
โอ
เกือบ้ได้ไปเราเมื่อกี้นี่
พี่น้อง
เอาเอากระสังเตรียม
โอ้โหมันตายแล้ว
โอ้ตาย
ดีนะ
อยู่ทั้งโคกพี่อะ
แล้วโอ้เดี๋ยวบีม
เดี๋ยวตายโอ้พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปอันนี้ก่อน
พัดบีมเห็น พัดบีมไม่
เฮ้ย
อุ้ยหลังนี้มุดเลยอะ
หลังนี้อีกแล้ว
หลังนี้มุดเข้าไปเลย
ใจเย็นนะครับผม
อะไร
เอาละไว้ครับพี่น้อง
เออใจใจเฮ็ดใจเย็นนะตาตานี่
ครับครับครับ
อยู่กับว่ามันอยู่ฝั่งนี้แหละ
อืม
มึงดูบีมมึงว่าหัวท่ามันหมุนกลับไป
หายังบ่ทั่วเลย ถอดใจก็เราก็ยังว่าเบ็ดพานแซมนี่เฮ็ดจังได๋ก็ อยู่
พี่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 ไอ้
นั่น
อะไรเนาะ
บ่หูหยามันจริง
มึงดู
อาจจะได้รุ่นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
เขาหูบ่
อย่า
รุ่นไปน้ำกันครับ
ได้เราไอ้เสื้อเวทอะ
ค่อยๆค่อยๆ
นี่นี่พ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 ี่ไปหุ่นด้วยเลยครับปลาไหลครับ
ปลาไหลอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยพี่อยู่เทิงๆครับก่อหญ้า
โอ้ว อยู่ทั้งโค
เห็นมั้ยเนี่ย
เห็นไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยมันก่อโตก่อโตฉีกไปเลยอะโตฉีกอย่าฟ้าอย่าฟ้าไอ้ มีสวิงวะ
หมอ
มันก่อโตเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเบ็ดดวงเบ็ดเนี่ย
รู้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  แล้วเอาหัวเขากัน
เร็วลูกพี่
ปลาไหลครับปลาไหล
เอาขึ้นจะมาอีกเลย
ยอดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปอยู่
โอ้โหมีแต่ปลาไหลในกระตังครับ เกือบเต็มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอะไรเนี่ยเนี่ยเสียกมา
ผมมาถ่ายชุดทุกช็อต
มึงเบิ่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 งมึงไงเอง
ตัดคลิปไม่ค่อยเป็นหรอกครับแต่ว่าก็อยาก
มึงเด้อ
ถ่ายลงให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ
เอา กอเบ็ดออกเลยลูก มึงเบ็ดออก อย่าเพิ่ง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 ดึงอย่าเพิ่งเด้อ เอามึงเบ็ดออก
ว้าเอ๊ะ
แหม่อีกเลย เออออก
เอ้ย
เย็นเย็นเอามือล้างเลือดออกเลย เข้าไปลุกเข้าไปนั่นแหละ
ยอดครับผม
เกาะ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 ข้างโกเนาะ
ไอ้เหมือนนะครับผมก็ยิงยาวเลยบ่มีการตัดต่อแล้วบัดนี้ แต่แต่ว่าที่ตัดก็บ่ได้ตัดหลายนะครับคือว่าความจริงก็ตัดนิดหน่อย ยามกล้องผมใส่ก็ผมจะตัด นี่บัดน้ำจะมีมาอยู่ทั้งโคกนี่ เบิ่งเหยื่อหลังสุดท้ายครับผม มันจะเข้าทางใดบ้างนี้ครับ ถ้าเกิดปลาปลาที่ถูกก็คือว่ามึนเติบอะครับ หิวหุย อันนี้ก็จบไม้นี่แหละครับผม เดี๋ยวรอลุ่นผลงานอยู่รถกับอยู่บ้านครับผม คลิปนี้ก็จะจบไปเท่านี้ฝากเป็นกำลังใจให้ พานศักดิ์กับพานแซมเลยนะครับผมช่องนี้ ผู้ชายหากินครับผม ผู้ชายหากินนะครับ เดี๋ยวผมจะกูก็ นี่จุดหนึ่ง นี่ครับผลงานเสานี่เดี๋ยวไปเทให้เบิ่งอยู่ที่บ้านครับ
เบ็ดพร้อม
นู่นเบ็ดมันผมครับ
ไม่เคยเห็นผิดหวัง
เกินคุ้มแล้วครับผม น้องเอ้ย
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มือเศร้า ร่วมกันรถครับ โอ้ย
โอ้หารู้เลย
ผมบอกแล้วมันของจริงมันของแท้ อันนี้ก็อึ้งครับผมงั้น ออกออกมาไหลออกแล้วครับ
ไล่อึ้งนะครับ
อะไรอะไรจ้ะ
ขึ้นอึ้งเอออึ้งก็ได้
อึ้งกับมันครับผมอึ้งไรอึ้งอึ้ง อึ้งอย่าง อึ้งเชือก